สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเช้าวันจันทร์ ที่ 20 นะฮะ ตุลาคมเนาะตุลาคมโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเกมแดงเดือดเมื่อคืนนี้นะฮะนัดแรกของ ฤดูกาลนี้นะฮะที่แอนฟิลด์ก็ เป็นความปราชัยของลิเวอร์พูล ต่อ manchesterunited นะฮะในรอบ 9 ปีที่แพ้คาบ้าน นะฮะให้กับ manchesterunited แม่งไม่รู้จะว่ายังไงไว้เหี้ยแม่ง เหนื่อย นะฮะ สถิตินะฮะลิเวอร์พูลนะฮะ แพ้ต่อเนื่องมัน4เกมติดต่อกันนะฮะก็คือแพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 แพ้ กาลาตาสลาย 0-1 แพ้เชลซี 1-2 แล้วก็แพ้ manchesterunited 1-2 เมื่อคืนนี้ 4 เกมติดต่อกัน นะฮะฟอร์มการเล่นเนี่ยห่วยแตกเหมือนเดิมเละเทะเหมือนเดิมไม่เป็นทรงเหมือนเดิม นะสิ่งที่อยากจะบอกตอนนี้คือ อยากจะให้อาร์เน่สล็อตแม่งรีบๆไล่ออกไปซะไอ้เหี้ยแม่งจริง คือจริงๆมันรูปแบบการเล่นอย่างเงี้ยที่เป็นตอนนี้มันไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นแค่4เกมหลังนะ คือมาเป็นรูปแบบการเล่นแบบนี้มันตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วตั้งแต่นัดแรกที่เจอบอลหมัดในบ้านแล้ว มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว จริงๆฮะ คือด้วยความที่เอาจริงๆพูดตรงนะฮะทั้งหมดที่ผ่านมาที่แพ้4เกมหรือว่าตลอด ที่ผ่านมาที่เจอคู่แข่งเนี่ย ตัวผู้เล่นเราคุณภาพสูงกว่าคู่แข่งทุกเกมนะครับ ไม่ใช่แค่ล่าสุดนะอ่ะเมื่อคืนนี้เอาถามจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ณตอนนี้นะครับ คือผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยศักยภาพตั้งแต่ผู้รักษาประตูยังกองหน้าเนี่ยเหนือกว่าแมนยูทุกตำแหน่งจริงๆถ้าให้ผมเลือกระหว่างฟลอเรียนเวียร์กับบรูโน่ ฟาร์นันเดสผมก็เลือกฟลอเรียนเวียร์จริงๆ เอาตรงๆแต่แม่งกลายเป็นว่าอาร์เน่สล็อตแม่ง เหมือนพยายาม drop พยายามบอกว่า คือนักเตะกูอ่ะมี skill พิเศษที่สามารถใช้ต่อสู้คู่แข่งได้แต่อาร์เน่สล็อต head coach บอกว่าไม่ต้องใช้ skill พิเศษไอ้เหี้ยเข้าใจปะให้ใช้ skill ธรรมดาในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้แล้วกูจะไปชนะแม่งเหี้ยยังไงล่ะ มึงเข้าใจปะ ไอสัตว์จริงๆคือแม่งทุกคนเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองเลยตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาจริงๆเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะสเปะสปะไม่เป็นทรงเละเทะ เอาจริงๆผมพูดตรงฮะครึ่งแรกนี่แม่งแบบว่า ตั้งคำถามอยู่ในใจของผมเองเนี่ยประมาณ 80,000 รอบอะบอกว่า มึงเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทรงบอลเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย คือคำถามเนี้ยจริงๆ ไอ้ชิบหาย นั่งไปดูไปถอนหายใจไปดูไปถอนหายใจไปแล้วแต่เริ่มดูการมาแล้วเนี่ยกูจะเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไอ้เหี้ย แม่งนี่เกมที่8แล้วแพ้3ชนะ5แพ้3แต่ขอโทษนะฮะที่ชนะ5นัดเนี่ยคือชนะแบบหวุดหวิด จริงๆ หลังเกมอาร์เน่ สล็อตบอกว่า คือเขาแพ้เพราะเขาป้องกันไม่ดีในการลูก set piece ของ manchesterunited แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนักเตะในทีมเสียความมั่นใจในการทำประตู กูเห็นไอ้สัตว์บอกตรงกูเห็นเลยกูเห็นเลย เห็นทุกคนเลยไม่แทบไม่มีความมั่นใจในการที่จะต่อสู้อะไรสักอย่าง คนเดียวที่กู เห็นว่า ไม่เสียความมั่นใจในการต่อสู้คือเฟเดริโก เคียซ่าคนเดียว จริงๆ คนเดียวจริงๆ คนที่พร้อมจะสู้พร้อมจะไล่บี้มีแค่คนเดียวจริงๆ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบว่า น่าเบื่อมากมึงทำบอลน่ะน่าเบื่อ คือฤดูกาลที่แล้วอ่ะจริงๆยังพอทนนะฮะยังพอดูได้ว่า โอเค ยังอาจจะให้แบบว่า นักเตะลิเวอร์พูลอาจจะยังคงแบบว่าเล่นแบบเดิมๆแบบที่เจอร์เก้นคล็อปเคยมีมาให้เล่นแบบนั้น แต่มัน drop ลงไปบ้างนิดหนึ่ง แต่พอฤดูกาลนี้มาแทบไม่เหลืออะไรแล้วที่เคยเป็นแบบว่าการเล่นบอลแบบ entertain อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า แม่งกำลังจะเปลี่ยนลิเวอร์พูลที่ เป็นทีมที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องจักรสังหารหรือว่า ความเป็นจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลคือฆ่าให้ตายบุกแหลกเข้าใจไหมทุกคนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะ คือความเป็นจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลเนี่ยคือเราต้องสู้ คือเราต้องสู้ตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย ไม่ใช่การเล่นของบอลแบบว่าค่อยๆเล่นค่อยๆหาจังหวะไม่ได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพ่อมึงสีสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งอึดอาจจะตายอยู่แล้ว แทนที่มีโอกาสแม่งทำเกมเร็ว ไอ้สัตว์คือเข้าใจว่าแมนยูลงไปรับลึกใช่กูรู้กูเข้าใจ แต่คือถ้าแมนยูลงไปรับลึกอ่ะมึงสามารถทำชิ่งได้วะชิ่ง 1-2 1-2 อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมีนักเตะคุณภาพขนาดไหนเอ้า โห ซาร่าคัปโปอิซัก แล้วกองกลาง3ตัวเนี่ยมึงก็รู้แม็กลิสเตอร์คุณภาพขนาดไหนกราเฟนแบกขนาดไหนโซโบสไลคุณภาพขนาดไหนโซโบสไลเป็นกองกลางจอมเทคนิคที่ซ้ำไป เทคนิคดี พลังในการยิงดี แต่แม่งกลายเป็นว่ามึงใช้นักเตะไม่เป็นไอ้เหี้ย คือทุกวันนี้เอาจริง คือลิเวอร์พูลเนี่ยเราเคยอยู่ในจุดสูงสุดถูกไหมฮะ ต้องบอกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งเมื่อซีซั่นที่แล้วเพราะเราเป็นทีมที่ได้แชมป์ แต่อันนี้สล็อตพยายามจะลบความเป็นอันดับหนึ่งของตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ เข้าใจไหมฮะ คืออันนี้ไม่เอาแล้วกูจะมาเริ่มสร้างใหม่พ่อมึงตายมึงจะมาสร้างใหม่ทำไมในเมื่อมันดีอยู่แล้วอะ คือสิ่งที่เจเกนคล็อปทำไว้เนี่ยคือมันเป็นจุดที่ มันอยู่ระดับสูงที่สุดอยู่แล้ว แต่อันนี้สล็อตบอกว่าไม่เอาไม่เอากูไม่เอาสิ่งที่เจเกนคล็อปทำไว้กูจะทำเอง ทำเองเลยยังไงอะ ไอ้เหี้ย คือเหมือนพยายามอะสมมติว่าเราเล่นฟุตบอลฟีฟ่าใช่ไหมมันจะมี rank อยู่แล้ว นักเตะระดับ D A B C ระดับ B ระดับ C B บวก B ลบ A แล้วก็ระดับ S ซึ่งคุณภาพนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะตอนนี้ถ้าให้ผมวัดนะฮะ อยู่ในระดับ S ทั้งหมดเลย เปรียบเทียบนะฮะระดับ S ทั้งหมด แต่พยายามจะให้นักเตะระดับ S เนี่ยให้มันเล่นแบบระดับ C ระดับ D อย่างเงี้ย D ลบ F อย่างเงี้ย ไอ้ควาย มึงจะให้นักเตะระดับขนาดนั้นโดยที่ไม่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่ต้องใช้ความเก่งของตัวเองในการต่อสู้แต่ให้เล่นแบบพื้นฐานคือแปะบอลไปมาหันไปทางไหนแปะไปทางนั้นหันไปทางไหนแปะไปทางนั้นเพื่อ ไอ้สัตว์ ทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ไอ้เหี้ยแม่ง พ่อมึงตาย นี่มัน4เกมติดต่อกันที่แม่งแบบว่า ห่วยแตก สิ่งที่ควรจะเปลี่ยนนะคือถ้าอาร์เน่ สล็อตยังไม่เปลี่ยนรูปแบบการทำทีมของตัวเองนะกูว่าไล่ออกได้เลยจริงๆ คือทนไม่ได้แล้ว คือจริงๆคือเข้าใจว่าอย่าทำทีมแบบของตัวเองมึงกลับไปทำที่เฟเยนูร์ดของมึงเลย ทีมกากาดักๆทีมแบบระดับชั้นระดับล่างอย่างนั้นนะ คือพ่อมึงตายแม่งเอานักเตะระดับพรีเมียร์ลีกให้มาเป็นเล่นแบบเหมือนเฟเยนูร์ด สมอง ทั้งที่คนที่ควรจะปรับคือตัวแม่งมึงเองคือมึงได้รับโอกาสมาคุมทีมมหาอำนาจอย่างลิเวอร์พูลนะแต่มึงกลับเอาทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยดึงไปตกต่ำแบบคนระดับล่างเหมือนมึงอ่ะจริงๆคือคุณภาพอ่ะลิเวอร์พูลระดับนี้อันนี้สล็อตระดับนี้ถูกไหมเอาจริง ผมพูดเลยว่า 70% ตอนที่ลิเวอร์พูลไปเลือกอาร์เน่ สล็อตมา 70% ไม่รู้จักหรอก ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าใคร จริงๆ บอกตรงไม่มีมันไม่ได้มีใครที่รู้จักมึงขนาดนั้นแต่มึงพยายามจะให้ทีมแบบ ทีมท็อประดับโลกอะ <laughs> ไปเล่นแบบเฟเยนูร์ดเนี่ยไอ้เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่า แล้วอย่างที่ผมพูดไว้เลยครับว่าคืออันเนี้ยถือเป็นนัดที่ 2 ของ 9 นัดอันตรายนะ นัดแรกที่ผมพูดไว้เชลซีแพ้ นัดที่ 2 เจอแมนยูแพ้ นัดหน้าเจอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผมบอกเลยแพ้แน่นอน รูปเกมรูปทรงบอลเป็นอย่างนี้ ผมการันตีได้แพ้แน่นอนนะฮะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนการเล่นนะ แล้วล่าสุดที่พูดออกมาล่าสุดคือไรอันกราเวนแบร์กเจ็บด้วยนะ แล้ววันพุธนี้บุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ ที่เยอรมนี ก็เตรียมตัวได้เลยครับว่าจะแพ้เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 19 เท่าไหร่ไม่รู้อะ เกือบ100 ปีอะ อันนี้เป็นการแพ้ 4 เกมติดต่อกันนะตั้งแต่ปีฤดูกาล 2013-2014 สมัยที่เบรนแดน ร็อดเจอร์คุม แต่ปีนั้นเราได้ลุ้นแชมป์นะ และไปพลาดท่าเสมอคริสตัลพาเลซ 3-3 แล้วก็เสียแชมป์ไป นะบอกเลยว่าปีนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่แล้วอาร์เน่ สล็อตยังอยู่แล้วยังไม่เปลี่ยน ความคิดของตัวเองนะ ผมพูดเลยว่า ไม่ต้องหวังเลย top 4 ไม่ได้พูดถึงแชมป์นะ top 4 top 6 ก็ติดยากผมพูดตรง รูปทรงตอนนี้เอาจริงๆผมดูทั้งฟอเรสต์ เชลซีเนาะ อาร์เซนอลฟูแล่มเอเวอร์ตันแมนซิตี้ พูดตรงว่า ฟอร์มลิเวอร์พูลตอนนี้แม่งแย่กว่าเอเวอร์ตันฟอเรสต์แล้วก็ฟูแล่มอีกจริงๆผมพูดเลย แม่งแบบแทบไม่เหลืออะไรที่มาเป็น สัญลักษณ์ของความเป็นลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้อันนี้สล็อตเปลี่ยนลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมที่อะไรก็ไม่รู้ นะอย่างที่บอกนะถ้ายังไม่เปลี่ยนไม่แก้ไม่อะไร ถ้ายังไม่อันนี้สล็อตยังไม่เปลี่ยนความคิดก็ จบไปเลยอีกจุดหนึ่งที่ผมเคยพูดไปนะฮะก็คือเรื่องของ สถิติ ไม่ใช่สถิติของทีมลิเวอร์พูลนะฮะคือ ทีมวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามจะซื้อนักเตะจากสถิติที่นักเตะเป็น นะฮะไม่ว่าจะเป็น อย่างที่ซื้ออเล็กซานเดอร์มาเนี่ยคือ ความเฉียบคมในการทำประตู แล้วก็แต่ละคนที่ซื้อมาคือแบบว่าต้องการนักเตะแบบไหนดูที่สถิติอะไรอย่างเงี้ย การตักบอลหรือว่าการแย่งบอลคือมันได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งทีมวิเคราะห์ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะประมาณนั้นมาเข้ามาสู่ทีม แต่ สิ่งที่เจเกนคล็อปทำไว้เนี่ยคือเจเกนคล็อป ซื้อนักเตะที่ตัวเองต้องการจะซื้อ ที่ตัวเองต้องการชอบที่ตัวเองต้องการใช้งาน แล้วเจเกนคล็อปเนี่ยใช้ สิ่งที่เจเกนคล็อปใช้ก็คือใช้การซื้อใจ ให้นักเตะสู้เพื่อตัวเอง แล้วเรารู้ว่า10 ปีที่ผ่านมาที่เจเกนคล็อปทำนะคือนักเตะทุกคนวิ่งสู้ คือเต็มที่ให้กับเจเกนคล็อปอยู่แล้วทุกคน ที่เจเกนคล็อปซื้อมาแม้แต่ดาร์วินนูเยสที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ยังเป็นนักเตะที่ทุ่มเทให้กับลิเวอร์พูลให้กับเจเกนคล็อปขนาดนั้น เรากำลังจะถูกเปรียบเทียบระหว่าง ที่ทีมงานซื้อมาเพราะสถิติกับสิ่งที่เจเกนคล็อปทำเพราะการซื้อใจ เนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น แล้วเราเห็นภาพแล้ว เอาจริงๆเราไม่เคยเห็นทีมลิเวอร์พูลที่แพ้4นัด5นัดติดต่อกันในยุคเจเกนคล็อปนะ ตั้งแต่ปี 2015-16 จนถึงปี 2023-24 เนี่ย ไม่มีฮะ ถึงฟอร์มจะแย่สุดใช่ แต่เราอาจจะแบบว่าในช่วงที่นักเตะ เจ็บถึงขั้นเอาเฮเดสันกับฟาบินโญไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเราก็ยังไม่แพ้ขนาดนั้นเลย ไอ้เหี้ยมึงดูอ่ะ ลิสวิลเลียมกับแนฟฟิลิปเป็นกองหลัง2คนที่วัยรุ่นตอนนั้นยังพาทีมเข้า รอบสี่พาทีมไปจบที่ top four ได้อะ ในปีที่อลิสันเบเกอร์มงที่ชนะเวสต์บรอมวิกอะ ไอ้เหี้ยมึงคิดดูอะนะเรามาดูกันวันพุธนี้นะฮะว่าจะเป็นยังไง หรือว่าจะมีข่าวอะไรอัปเดตกัน นะฮะ